ครับสวัสดีครับมาอยู่ผมRaTiนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวจักรยานของผมกันนะครับ
นี่คือจักรยานคันหลักครับ เป็นจักรยานเสือภูเขาที่ limited มาก อันนี้คือจักรยานที่ใช้ไปบ่อยๆ แบบลุยขี้โคลนเนี่ย คนก็จะเห็นขี้โคลนเต็มเนี่ยไปลุยขี้โคลนมา ตรงนี้ก็มีที่ใส่ขวดน้ำที่สั่งจาก Lazada ที่มีสั่งจาก Lazada มาแต่ยกเว้นรถจักรยาน อันนี้ก็ที่ปั่นสั่งจาก Lazada เคลือบทอง ทองคำเปลว <laughs> นี่ก็ใช้ได้ปกตินะ รถเสือภูเขาที่ดีมากพาลุยไป แล้วก็พังง่ายไม่ง่ายหรอกครับ พังปกติ ปกตินะพังปกติ เป็นรถที่ใช้ไปทุกที่เป็นรถสบาย เป็นรถเสือภูเขา สามารถลุย ลุยป่าลุยน้ำลุยเขาลุยอะไรได้หมดครับ ไปทางตรงก็ได้ <laughs> รถของผมก็มีแค่นี้แหละ มีที่แต่งเพิ่มก็ที่แพง ที่แพงที่ไม่ใช่ตัวรถจักรยานก็คือตัวที่ปั่นนี่แหละครับ ตัวด้ามจับที่ปั่นนี่จาก Lazada แล้วก็มีแค่นี้แหละคันเก่าแล้วก็อยู่กับผมประมาณกี่ปีวะสามปีแล้วนะคันนี้ตาซื้อให้ตอนป หก นี่มีแค่นี้แหละครับ จักรยานผม ไปดูจักรยานคันต่อไปเลยครับ นี่ก็เป็นรถจักรยานของพี่จิมมี่นะครับ มีรถดีกว่าผมนิดนึง เบรกตัวเบรกคือดิสจานจานเบรกครับ แต่ของผมเป็นเบรกก้ามปู ดิสเบรกสองข้างเลยนะครับ รถถีบภูเขาที่ที่ราคาค่อนข้างสูงหน่อย ของผมราคาถูกของพี่จิม มีซ่อนซ่อนเบรกด้วยครับ ซ่อนสาย นี่ซ่อนไปในตัวรถ แล้วก็มาทะลุอีกฝั่งของทะลุอีกข้างล่าง แล้วก็ทะลุตรงนี้ครับ เป็นซ่อนสายดีมากเลยคันของพี่จิม แต่ที่ใส่น้ำของพี่จิมใส่ติดกับรถเสือภูเขาแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูรถเสือภูเขาของพี่จิม นี่โช้คดีมาก แต่กดไม่ลง <laughs> ใช้ได้เลยคันใหญ่โต แล้วก็มีสติกเกอร์ที่ได้มาจากไหนไม่รู้ จากพี่จากพี่พี่พี่คนหนึ่งครับ พี่ชายสมัยก่อนที่ปั่นรถจักรยานเล่นด้วยกันสามคน แต่ตอนนี้เหลือสองคนแล้วครับ นี่ครับเป็นรถถีบ เออไม่ใช่สติกเกอร์ของรถแข่งโมโจทีพีครับ ของ นี่คือเบอร์เก้าสามของใครไม่รู้ครับ <laughs> ปั่นได้ปกติ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ดูอะไรรวบต่อไปเลยครับ และนี่คือจักรยานที่คันเก่าที่สุดครับเป็น จักรยานคันไม่ใช่คันแรกครับคันเก่าที่สุดเดี๋ยวผมจะให้ไปดู คันเก่ากว่านี้ ให้ดูคันนี้ก่อนครับเป็นคันที่เก่าแก่ ที่สุดที่มีในสามคันนี้ จักรยานแม่บ้านทั่วไปครับ อายุนานแล้วสี่ห้าปีแล้วครับนี่ ใช้งานได้ปกติ ปั่นยังไงให้สนุกคือปั่นนั่งเบาะท้ายครับมันจะกวนตีนมากครับ ประมาณนี้รถคันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก รถทั่วไปครับที่สามารถใช้งานได้ที่ผมใช้ก็คือ ใช้ไป รถผ่านเฉยเลยเสียงดังเฉยละ นี่ก็คือใช้ไปใกล้ๆที่ใกล้ๆไปซื้อนมไปซื้ออะไรแต่ เดี๋ยวให้ไปดูคันซื้อขนมครับ คันซื้อของคันช้อปปิ้งของจริงครับไปดูกันเลยครับเป็นรถคันไอ รถซื้อแกงนะครับเป็นรถซื้อแกงของ คุณปู่นะครับ ที่ผมใช้ไปซื้อกับข้าวไปซื้อขนม รถของผมก็มีแค่นี้แหละนี่ เป็นรถที่สมัยโบราณดูเบรกครับเบรก เป็นเหล็กนะครับเป็น เหมือนเครื่องจักรนะครับดูเบรกครับกดเบรกกดเบรก นี่รามนี้นี่สายเบรกวันนี้ เวลาเบรกดึงปืดปืดปืด นี่ปั่นได้ปกติ แล้วไฟหน้านี่ ไฟแบบทูล้อนะ ทูล้อเปิดแล้วทูล้อมันก็จะออกตอนกลางคืนแต่ตอนนี้ตอนเช้า นี่รถของผมก็มีประมาณนี้ นี่ก็ดิ่งแค่นี้แหละ มีแค่นี้นะครับรถผมนะ
ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ